สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาทำ นี่นะครับ เมนู เนื้อปูนะครับ เป็นเนื้อปูก้อนนะฮะผัดพริกขี้หนูสดนะครับผม ก็เป็นเมนูที่ทำไม่ยากนะครับ แต่ว่าอร่อยนะฮะโอเค เราตั้งแก๊สนะครับ ใส่น้ำมันนะฮะ ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ น้ำมันสัก สองถึงสามช้อนโต๊ะนะครับผม เอา กระเทียมนะครับที่เราตำไว้นะครับ กระเทียมนี้ประมาณ แล้วแต่ใครชอบนะใครชอบกินกระเทียมก็ใส่สักสองกำมือนะใครไม่ชอบก็สัก หนึ่งกำมือก็ได้ อันนี้ก็ประมาณ ถ้านับเป็นหัวก็ประมาณ สามสี่ หัวนะครับ พริกขี้หนูสดนะครับใส่ไปเลยพริกขี้หนูสดนี่เราใช้ สามช้อนโต๊ะนะครับผม อืมกลิ่นหอมมาก ช่วงนี้นี่เรายังไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับ ตอนที่เจียว กระเทียมกับหอม เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใส่เนื้อปูนะครับเนื้อปูประมาณสามร้อยกรัมนะครับหรือสามขีดนั่นเองนะ ลงไปนะครับ ใส่ซอสหอยนางรมนะครับผมสองช้อนโต๊ะ หนึ่ง สอง นะครับ หรี่ไฟไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราตอนที่เราจะผัดเราค่อยใช้ไฟแรง น้ำตาลทรายนะครับ หนึ่งช้อนครึ่งนะครับเป็นช้อนชานะฮะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ซีอิ๊วก็จะหมดนะฮะ โอเค ใส่หมดประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ เร่งไฟนะครับ ไฟแรง ไม่ต้องผัดแรงมากนะครับผัดแรงเดี๋ยว ปูเราจะเละนะครับผม ใบมะกรูดฉีกนะครับ หรือจะหั่นฝอยก็ได้นะแต่ว่าฉีกมันจะได้กลิ่นหอมมากกว่า พริกเหลืองซอยนะครับ สัก สองเม็ดนะครับแล้วก็ เม็ดพริกไทยนะครับเป็นพริกไทยหนุ่มนะฮะไทยอ่อน รูดลงไปเลยนะครับ สักสองสามอันนะฮะชอบมากก็ใส่มาก ชอบน้อยก็ใส่น้อย นี่นะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราขอ อนุญาตชิมรสก่อนนะฮะ ว่ารสชาติเป็นยังไง อืมเนื้อปู เต็มคำ รสชาติดีมากนะครับกลมกล่อมมาก มีความเผ็ดร้อนแล้วก็มีความหวานของ เนื้อปูนะครับมีความหอมของ ใบมะกรูดนะครับพริกขี้หนูสวนแล้วก็พริกไทยนะ โอเค แค่นี้ก็ได้เรื่องแล้วนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเรา แป๊บหนึ่งเราว่าเราลืม ใส่น้ำปลาไปนะฮะ มันถึงว่ามันไม่ได้หอมกลิ่นน้ำปลาเลย ใส่น้ำปลาไป อีกประมาณหนึ่งช้อนนะครับ นี่ แล้วก็คลุกเคล้า พอแล้วแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ กลิ่นหอมแล้วก็ฉุนมากจะให้แล้วเนี่ย <coughs> เสิร์ฟได้เลยนะครับผม ปิดท้ายด้วยการชิมอีกทีหนึ่งนะว่าใส่น้ำปลาลงไปแล้วรสชาติจะ เค็มเกินไปไหมหรือว่ากำลังพอดีนะ ร้อนนะครับเป่าหน่อยแล้วกัน อืมอร่อยมาก ขอไปตักข้าวสวยก่อนนะครับโอเคเมนูนี้ ทำง่ายๆนะครับแป๊บเดียวก็ทานได้แล้วนะครับ ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่เมนูหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย